กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องออนสาวลาวใต้เนาะ มื้อนี้น้องออนก็พาทุกคนเข้าป่ามาอีกเนาะ เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ น้องออนก็มากับน้องใหม่คือเก่าเนาะ มีน้องออนมา มาขุดเขียดเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ มาลุ้นนำกันเลย ขุดเขียดเนาะ ตามเหิบเนาะ หลังจากน้ำบกแล้วเฮากะ มันก็มีเขียดเนาะ มา น้องออนมาเยื้องคืนนี่แบบว่ามันแตกโคบโคบโคบ เยื้องบ่ได้ดอก แห่ได้เนาะ เฮาก็เลยตัดสินใจมาขุดเอาดอกกลางเว็นเนาะ หลังจากเยื้องบ่ได้เฮาก็มาตามล่าขุดเอาตามเหิบเนาะ แบบว่าน้ำบกแล้วมันก็แตกเหิบเนาะ ดินในหนองเนาะ เฮาก็สิมาขุดเอาตามเหิบเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ มาลุ้นนำกันเลยเนาะ ก็ฝากทุกคนเข้ามาให้กำลังใจช่องน้องออนสาวลาวใต้เด้อ ฝากช่องน้อยๆ ฝากทุกทุกคนเข้ามาเบิ่งเด้อ น้องออนอาจสิเว้าบ่เก่ง เว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนหลายๆเนาะ มื้อมาลุ้นนำกันเลยว่าสิได้อยู่บ่เนาะ เขียดมื้อนี้เนาะ เห็นหลายคนก็คอมเมนต์มาหลาย น้องออนว่าน้องออนเขียดหลายบ่ฮะ หลายเนาะ เห็นคอมเพิ่นเบิ่งในคลิปช็อตที่น้องออนเอาลงว่า หากินง่ายเนาะ บ้านออนแม่น บ้านออนเป็นพวกเขียดพวกกบนี่ หาง่ายเนาะ แต่ว่าเป็นซี้นเป็นไข่เป็นปลาเป็นหยังนี่อยากหายากแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเราหาบ่เป็นหั้นนะทุกคน ถ้าเป็นเขียดเป็นกบนี่เนาะหาสบายเนาะ คือแบบคันฝนตกมายามเดือนหกเดือนหกเดือน เดือนห้าเดือนหกนี่ก็มีฮวกกบพอได้สอนกินไหลเนาะ บ้านน้องออนนี่วิถีชีวิตก็ง่าย สิว่าง่ายก็ง่าย สิว่ายากก็ยากเนาะ แต่ว่าหาได้แต่พออยู่พอกินเนาะ สิหาซื้อหาขายหั้นบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันหลายคนหาเนาะ ก็น้องออนก็สิพาทุกคนไปหาแนวอยู่แนวกินเลยเนาะ ก็ขอบใจทุกคนหลายๆเด้อที่พาที่เข้ามาให้กำลังใจน้องออนสาวลาวใต้เนาะ ปะปะเฮาสิไปขุดเหิบกันเลย มาลุ้นนำกันว่าน้องออนก็สิได้หรือบ่ได้ มื้อนี้น้องออนก็มากับน้องใหม่ดาวิกาคือเก่าคือเดิมเนาะ เพราะว่าเป็นมือกล้องประจำโตเนาะ หลายคนก็คอมเมนต์ถามน้องใหม่นี่เป็นลูกบ่ น้องใหม่นะ น้องใหม่นี่เป็นหลานเนาะ ลูกเอื้อยเนาะ เพิ่นก็อายุเพิ่นประมาณสิบปีเนาะ สิบปี สิบเอ็ดปี แต่ว่าโตน้อยเนาะ เพราะว่าเป็นคนจ่อยคนน้อยเนาะ ตื่มก็หาแนวอยู่แนวกินยากเนาะ <laughs> กินแต่กบแต่เขียดจะสิเอาใส่มาตุ้ยเนาะทุกคน ก็ขอบใจทุกคนหลายๆที่มาคอมเมนต์ถามเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจน้องออนสาวลาวใต้ ป้าน้องออนสิพาทุกคนไปหาแนวอยู่แนวกินเด้อ น้องใหม่สิถ่ายมันคักเขาบ่มี
ไปหาบนไม้ที่เขาปลูกผิดเลย
เออไป ผู้นำใหม่ผู้แถวหมอกนั่นจะเข้าไปตรงมันแตกอื้ออีนี่เนาะทุกคนน้องใหม่เพิ่นกำลังทำการงัดเหิบเนาะมาลุ้นนำเพิ่นว่าสิได้อยู่บ่ได้จักโตล่ะ นั่นนั่นนี่เอาไปไหมสิพูดมันไปเลยพ่อโอ้ยได้บ่
ได้ ตัวใหญ่ใหญ่
ใส่ตู เขียดน้อยนะ มาขุดตามเหิบเนาะแบบว่าเขาเจ้าก็มาขุดเนาะบ่แม่นแต่เฮาเนาะเขาเจ้ามาขุดก่อนเนาะเนาะ นี่เฮามาขุดตามเหิบแนวนี้เด้อทุกคน เหิบแนวนี้นะ บ่รู้ว่าสิได้อีบ่มาลุ้นนำกันเลย เขาเจ้าก็ตามละ หาแนวอยู่แนวกินเนาะ มาหาส่องเบิ่งเลย นี่ผักนี่ก็สามารถกินได้เนาะนี่อันนี้เป็นผักขมเนาะผักผักลังคมเนาะเอาไปใส่อ่อมเขียดก็ได้เนาะนี่เนาะ ผักลังคมนี่ สามารถเอาไปใส่อ่อมเขียดเลย นี่เป็นหูของเขาเจ้าขุดนะ
โอ้ยเขียดเขียดเขียด
เขียดว่าไหม น้องใหม่เพิ่นกำลังไล่เขียดนะโอ้เพิ่นดีใจดีไปจักโตล่ะ
รักไม่ได้นับ
ไปซองคำโตแล้วเนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวเราสิมาขุดกันเด้อเนาะบัดนี้สิได้หรือบ่ได้มาลุ้นนำกัน เนาะทุกคนบาสิได้หรือบ่ได้มาลุ้นกันเด้อน้องอ่อนก็กำลังเริ่มขุดเนาะ มาหาเขียดยามแลงๆเนาะทุกคน ได้อยู่บ่เด้เนาะ มาหาขุดเขียดพะไหลหอยเนาะทุกคน หอยเขาก็เอาคือกันหอยเขากลับแสบเนาะทุกคน
โอ้ยเขียดเขียดเขียด
อู้เอาไปไหม อู้ไปเด้อ คือประมาณเนาะน้องใหม่เพิ่น โอ้ยไม่ไปแล้วโอ้ย
เขียดเขียด บ่เห็นเขียดอีกแล้ว
ไปแล้วเขียดนะ
เขียดข่อยบ่ได้ไปได้เขียดข่อย
ใช่ปะ
อืม นี่ได้เอื้อย
ฮะ
อืม
เออมา คอยไปแล้วเมื่อกี้นี่โอ้ <laughs> ตกใจเบิดเนาะทุกคน ต้องหักต้นไม้ค่ะ
เกือบไปคือกันนะเมื่อกี้นี่จ้ะ
เห็นบ่ เขียดอยู่นี่มันตั้งเฮเนาะ
โอ้ยนี่ว่าตอนเช้าได้นี่
ตอนเสาร์ นี่เนาะทุกคนเขาก็พูดตาม หรือตัวนี้ ออกไป มาดูนำกัน สิได้หรือบ่ได้นะ เนาะเฮาก็มาเนาะสองคนค่ะ เมื่อยเนาะขุดเขียด ขุดได้ก็บ่ได้นะ มื้อนี้สงสัยสิกินแห้วเมื่อแล้วเนาะ เขียดในกระของโอ้ยเบิ่ง กำลังได้เขียดสองสามตัวเนาะ ได้เขียดสองสามตัวเท่านั้น บ่มันแล้วทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้บ่แม่นว่าสิมาหาแต่ละเทื่อแม่นสิได้คู่เทื่อเนาะบางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้เด้อทุกคน บ่แม่นว่าสิได้ทุกครั้งไปเนาะหากบหาเขียดก็ บ่ได้ก็ได้บ่บ่ได้ก็บ่ได้นะ ทำการขุดแถวนี้นะ ขุดเถิบ ขุดเถิบไงเถิบออกมา เนาะทุกคนก่อนเราสิได้ขุดเขียดเราต้องรื้ออันนี้ออกก่อนเนาะ เพราะว่าเขียดมัน มักอยู่ในเหือบโคกๆแบบนี้เนาะ นี่อยู่ทุกคนมาลุ้นกัน มันเหือบลายได้ห้ามบ่ฮู้ว่า อยู่หม้องใดเนาะ น้องไม้เพิ่นก็ทำทำการเคลียร์พื้นที่เนาะ เพื่อสิหาแนวอยู่แนวกินเนาะ สิได้พอได้ป่นอยู่บ่เด้มื้อนี้เนาะทุกคน แล้วก็ขุดไปอีก
ไปเยี่ยงเอาไว้
ไปเยื่องเยื่องกับขุดนี่ตัวใดดี
เนี่ย
เยื่องดีกว่าเนาะขุดเมื่อย นี่เนาะคือความเป็นจริงในคลิปว่าอู้คือบ่ไหลเท่ๆๆๆพอมาขุดจริงแล้วบ่ไหลนะทุกคนเนาะ เห็นน้องออนเอาลงคลิปสอนน้องออนไปเอา ไปถ่ายคลิปตอนเขาไปขุดเนาะ ตัวเองมาขุดเองบ่ไหลนะทุกคนเมื่อย คันเยื่องเอากันว่าสิได้อีบ่ ง่ายอารมณ์เนาะเฮาบ่ขุดดอก โอ้ยนี่ นี่ นี่ นี่ทุกคนว่ากระไรตัวเล็กแหกมานเนาะโอ้ยคิดว่าสิบ่ได้โพได้เนาะเขียดนี่ก็ได้หักขาก่อนเนาะใส่กระป๋องไว้อัดไว้ดีๆทุกคนมาเลยเด้อนี่นะนี่มาลุ้นกันเลยใส่ได้ไปนะ
นี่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 
เห็นหรอ
นี่
นี่ทุกคน <laughs> เขียดคาคำเนาะนี่ก็เขียดคาคำมันมีเขียดหมูแล้วก็เขียดคาคำเด้อทุกคนกำลังไหลโซโซมันไหลที่ได้มือกล้องก็ล้มเนาะนี่ทุกคนแบบเอาแบบโบไรขวดกันเลยนะมือกล้องตกใจหมด โอเคนี่นี่ตัวนึงทุกคน
ใช่ใช่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นั่นนี่แหละ
โอ๊ยได้บ่ดิ
ได้ได้ได้
โอ้ดีดิโอ้ยตัวถกกีตาร์เลยเนาะทุกคนตัวกีตาร์ก็เอามาหมุกคือว่าเฮิร์บนี่โอเคเนาะมีเขียดเนาะ มาลุ้นกัน บ่ได้เนาะทุกคน โคตรเมื่อย เยื่องเอาดีกว่าเนาะทุกคน ระหว่างขุดเขียดกับเยื่องเขียดนี่ เยื่องเขียดนี่ ดีกว่าเนาะอุ้ยนี่นี่ ทุกคนเห็น มันดิบลงนี่ เห็นบ่ไหม เขียดข้าค่ำนะ เอาไปซื้อข้าวเดียวคือ
นี่นะมันอยู่ในนี้แหละ
เห็นเนาะ เพื่อที่ห้าจะเห็น ตัวหนึ่ง
เออขยับมันอยู่ไหมคะ
อย่านะ
เป็นตะลุน
เราจะเป็นยัง ไงมาแล้วมุ้ยพอโตเนาะ เมื่อยเด้เนาะ เดี๋ยวจะได้ เกียด ให้มาหาเขียดง่ายๆ เมื่อยเนาะทุกคน เป็นแนวนี้เฮาก็สิได้เมื่อเนาะ ถาเยี่ยงเอาเนาะทุกคนบ่แรงเนาะก็ขอบใจทุกคนได้หลายเด้อ เราก็เมื่อยจนมือดำมือเหลเบิดไงขี้ดินขี้หินเนาะ ก็ขอบใจทุกคนได้หลายเนาะน้องออนมาขุดเขียดกับบ่ได้เนาะได้เขียดสี่ห้าโตเนาะน้องออนก็ อย่าลืมฝากทุกคนเขากดติดตามช่องน้องออนสาวลาวใต้นี่เด้อ โอ้ยดินร้อนก็เปื้อนเบิดเนาะค่ำมืดตื่นตาแล้วเฮาก็สิได้เมื่อเนาะ นี่ในหาหกโตเลยทุกคนหลายบ่หลายดอกเนาะ เพราะว่า น้องออนก็บ่ได้สู้มาเยื้องเนาะเออบ่ได้สู้มาขุดเนาะ ขุดมันเมื่อยเนาะคันเยื้องแค่นี้เนาะทุกคนเยื้องน้องออนมักไปเยื้องเขียดได้กว่านี้ทุกคนเด้อ เขียดขุดเอาเนาะนี่เนาะ สิตายมีเขียด ถ้าเป็นโตจังซี่นี่เป็นเขียดหมูเนาะอันนี้เป็นเขียดค่าค่ำเนาะนี่ เขียดค่าค่ำมีสองชนิดเนาะ มีเขียดค่าค่ำเขียดน้ำเต้าเนาะ